เช้าวันที่ 28 สิงหาคมที่ผ่านมา ชาวบ้านตำบลโนนสมบูรณ์ อำเภอบ้านแฮด จังหวัดขอนแก่น ต่างทยอยเดินทางมาที่ศาลาราชประชาสมาสัย ที่ตั้งอยู่ภายในหมู่บ้าน เพื่อรอรับมอบเอกสารสิทธิ์ที่อยู่อาศัยและที่ทำกินของกรมธนารักษ์ ที่จัดทำโครงการธนารักษ์ประชารัฐ ลงพื้นที่สำรวจรังวัด และสอบสวนสิทธิการถือครองที่ราชพัสดุ จนนำไปสู่การออกเอกสารสิทธิการเช่าที่ดิน เพื่อแจกให้กับชาวบ้านในวันนี้ ต่อมาช่วงสายวันเดียวกันพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรี ประธานในพิธี และคณะรัฐมนตรีจากหลายกระทรวง ได้เดินทางมาถึงศาลาราชประชาสมาสัย ที่เป็นจุดทำพิธีส่งมอบสัญญาเช่าที่ดินราชพัสดุ ให้กับประชาชนตำบลโนนสมบูรณ์ อำเภอบ้านแฮด จังหวัดขอนแก่น
วันนี้พี่น้องประชาชนชาวขอนแก่นจะได้รับสิทธิ์การเช่าที่ราชพัสดุ เพื่อใช้เป็นที่อยู่อาศัยและที่ดินทำกิน เป็นการสร้างโอกาสให้กับพี่น้องประชาชนชาวขอนแก่นได้เข้าถึงการใช้ทรัพยากรอย่างทั่วถึง จะทำให้ชาวขอนแก่นนั้นมีความมั่นคงทั้งในด้านที่อยู่อาศัยและที่ดินทำกิน เพื่อประกอบอาชีพเป็นการยกระดับคุณภาพชีวิตให้ดีขึ้นต่อไป
ในหลายภาคส่วนของกรมธนารักษ์ที่ดูแลอยู่นั้นนะครับ หลายแห่งเป็นที่ว่างเปล่าและหลายแห่งมีผู้บุกรุกนะครับ ถ้าหากว่ารัฐยังไม่ได้ใช้ประโยชน์หรือไม่ได้ใช้ประโยชน์นะครับ ก็มาจัดนะครับเป็นที่อยู่อาศัยและที่ทำกินให้กับพี่น้องประชาชนในชนบทนะครับ ได้สามารถเพิ่มคุณภาพชีวิตได้นะครับ
โดยในครั้งนี้จะเป็นการมอบสัญญาเช่าที่พัสดุแปลงหมายเลขทะเบียนที่ขก252 ให้กับชาวบ้านที่เข้าครอบครองที่ดินโดยมิชอบ ให้เป็นผู้เช่าอย่างถูกต้องตามกฎหมายจำนวนรวมทั้งสิ้น 1,041 ราย เนื้อที่ 1,072 ไร่ เพื่อจัดสรรมอบเป็นที่อยู่อาศัย 500 ราย เนื้อที่ 161 ไร่ 61 ตารางวา และสำหรับที่ทำกิน 541 ราย เนื้อที่ 911 ไร่ 3 งาน 36 ตารางวา โดยการจัดสรรทั้งหมดเป็นไปตามกฎเกณฑ์ที่ทางกรมธนารักษ์ได้กำหนดไว้ เพื่อก่อให้เกิดการใช้ประโยชน์พื้นที่อย่างสูงสุด
เมื่อท่านทั้งหลายได้รับที่ดินจากรัฐบาลไปแล้ว ขอให้รักษาและทำประโยชน์อย่างเต็มความสามารถต่อไปข้าราชการทุกคนในรัฐบาลนี้ตั้งใจที่จะทำงานให้กับประชาชนนะครับ ทุ่มเทให้กับประชาชน เพื่อให้ประชาชนมีที่อยู่ที่อาศัยที่ทำกินได้อย่างเหมาะสมนะครับ เพราะฉะนั้นสิทธิต่างๆที่ทรงได้มานั้น ขอให้ดำเนินการไปตามความต้องการของตัวเอง และเป็นความประสงค์ของรัฐบาลด้วยนะครับ ในการที่จะอยู่ให้เกิดความมีความสุข และก็ให้มีความมั่นคงและยั่งยืนต่อไป
ขณะที่ชาวบ้านที่มารับเอกสารสิทธิ์เช่าที่ดินในวันนี้ต่างรู้สึกดีใจ ที่กรมธนารักษ์ได้ทำความหวังของพวกเขาให้เป็นจริง ในการที่ได้รับสิ่งที่รอคอยมาอย่างยาวนาน ปลดความเหลื่อมล้ำออกจากสังคม ในเรื่องปัญหาที่อยู่อาศัยและที่ทำกิน นอกจากนี้ผู้ป่วยที่เคยอยู่ในนิคมดังกล่าวที่มีทายาทยังสามารถได้รับสิทธิ์ในการเช่าพื้นที่ราชพัสดุเพื่อที่อยู่อาศัย หรือพื้นที่ทำกินด้านการเกษตร ในอัตราค่าเช่าตามเงื่อนไขของกรมธนารักษ์ที่กำหนดไว้ให้เช่าในราคาถูกแล้ว ยังใช้เป็นหลักทรัพย์ในการขอสินเชื่อได้อีกด้วย
ก็อยาก ให้ เพื่อนๆหมู่ๆที่ ได้ที่ดินกรมธนารักษ์นี่ ก็ เอาไว้ใช้เป็นประโยชน์ ทำยังแข็งแรงอยู่ก็ทำสวนมันบ้างสวน อ้อยบ้างอะไรก็ทำไป ถ้ามันไม่ไหวอีหลีก็ ลูกหลานก็รับภาระ
สำหรับที่ดินแปลงหมายเลขขก252 ของอำเภอบ้านแฮดจังหวัดขอนแก่น ที่แจกเอกสารสิทธิ์เช่าที่ดินให้กับชาวบ้านในวันนี้ เป็นที่ดินที่ได้รับคืนจากกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุข ที่เคยใช้เป็นนิคมโรคเรื้อนโนนสมบูรณ์ ที่ได้มีการยกเลิกเป็นสถานบำบัดและรักษาโรคดังกล่าวแล้ว กรมธนารักษ์จึงได้เข้าไปจัดสรรที่ดินให้กับชาวบ้าน ได้เข้าถือครองในรูปแบบของสัญญาเช่าราคาถูก เพื่อให้เกิดมูลค่าและสร้างประโยชน์ให้มีที่อยู่และที่ทำกิน
พี่น้องประชาชนที่ได้สัมภาษณ์บางคนรอมา 30 ปีนะครับกว่าจะได้สัญญาเช่าในวันนี้เนี่ยนะครับซึ่งกรมธนารักษ์นะครับก็ได้เร่งดำเนินการสำรวจรังวัด พิสูจน์สิทธิ์ต่างๆเนี่ยนะครับก็ทำมาต่อเนื่องนะครับสำหรับปีนี้เราเร่งนะครับก่อนหน้านี้เราแจกที่หลักร้อยนะครับได้ประมาณ100 ราย200 รายแต่ว่าภายในปีงบประมาณ63เนี่ยกรมธนารักษ์สามารถทำได้ประมาณ 1,100 รายโครงการนี้นิคมแห่งนี้นะครับที่ราชพัสดุถือว่าพี่น้องประชาชนอยู่โดยถูกต้องตามกฎหมายนะครับแล้วก็ไม่มีผู้บุกรุกที่ไม่ถูกต้องไม่มีแล้วนะครับถือว่าวันนี้ปิดโครงการเลยว่าที่แห่งนี้เป็นที่ที่พี่น้องประชาชนอยู่โดยถูกกฎหมายนะครับ
ปัจจุบันมีที่ดินที่ใช้ประโยชน์โดยหน่วยงานราชการ และพื้นที่ที่ยังไม่ได้ใช้ประโยชน์มากกว่า 12 ล้านไร่ โดยจะดำเนินการจัดสรรที่ดินให้ประชาชนที่เข้าอยู่ก่อนวันที่ 4 ตุลาคม 2546 นำเข้าระบบให้เช่าอย่างถูกต้องตามกฎหมายในราคาถูก ไม่ว่าจะเพื่อทำการเกษตรและที่อยู่อาศัย ตลอดจนที่ดินเพื่อการพาณิชย์ ทั้งนี้กรมธนารักษ์ได้ตั้งเป้าหมายไว้ว่าจะดำเนินการโครงการนี้ให้แล้วเสร็จภายในปีงบประมาณพุทธศักราช 2565 จำนวนทั้งสิ้น 73,427 ราย เนื้อที่ประมาณ 1.051 ล้านไร่ ซึ่งจะนำไปสู่การใช้ประโยชน์ของที่ดินอย่างมีประสิทธิภาพ เพื่อพัฒนาประเทศอย่างยั่งยืนต่อไป
มั่นคง มั่งคั่ง ยั่งยืนขอเสียงปรบมือครับ